ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ วันนี้เช้าๆวันที่ สิบเจ็ด นะครับ อยู่กับเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัว สี่จังหวะนะครับ ครับมาต่อกันนะครับ มาดูไอ้ตัวที่ว่าเสียงมันดังนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นคลัตช์เก่านะครับ คลัตช์ก้อน ตัวนี้มีสองมีสองก้อนนะครับ นะครับ อ่ารูรูตรงรูน็อตเนี่ยมันจะอ่ามันจะไม่กลมนะครับ เป็นรูปวงรีก็คือรูปวงรีก็คือ รูมันสึกนะครับ รูน็อตมันสึก นี่ครับ นะครับ ที่มันสึกนี่เอามาให้ดูนะครับ มันสึก มันหลวมนะครับ นะครับ นี่ก็คืออาการจะดังอย่างนี้นะครับ ขนาดจับโยกนะครับ ถ้าเกิดใส่เข้าไปในเครื่องนี้จะดังมากกว่านี้อีกนะครับ ก็เลยจัดการเปลี่ยนนะครับ ใส่เข้าไปซื้อซื้อมานะครับ เนี่ยก็คือกล่องมัน นะครับ เจ้าของเขาไปซื้อมา ไอ้ตัวนี้ร้อยสามสิบนะครับ เป็นคลัตช์ก้อนอ่าราคาเบาๆ ไม่แพง ใช้งานดีเหมือนกันนะครับ ราคาเนี้ย ได้ใส่เข้าไปละนะครับ อ่าใส่เข้าไปขันละนะครับ ถ้าเกิดเราจะซ่อมเองหรือว่าซื้อมาใส่เองก็ได้นะครับ ถ้ารู้รู้ว่าจุดมันเสียตรงไหน เฉพาะไอ้คลัตช์ตัวเนี้ย นะครับ ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ ใส่น็อตนะ ครับก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ มาฟังดูว่าเครื่องมันจะสตาร์ทติดง่ายขนาดไหน แล้วก็เงียบขนาดไหนนะครับ มาดูกัน เดี๋ยวจะสตาร์ท ให้เพื่อนๆ เงียบนะครับ เงียบมากเลย ครับ เสร็จแล้วนะครับ เงียบ เปลี่ยนคลัตช์ก้อนใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิป ครับ สวัสดีครับผม